มาพี่น้องมาต้มจืด ต้มจืด ไข่ ใส่ผักกาดดอก แล้วผักกาดใบ ต้มจืด ต้มจืดแบบบ้านๆพี่น้อง เนี่ย ใส่ลูกชิ้นด้วย ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนี่พี่น้อง ไป น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว ยายทองก็จะปรุงเครื่อง ใส่ซุปไก่ก้อน ใส่ซอส ปรุงด้วยผงนัว ใส่ไข่ ใส่ลูกชิ้น ไข่นี่ยายทองทอดเลยเด้อพี่น้อง ทอด ทอดใส่ดอกหอม ทอดใส่ดอกหอม ตัวนี้มันสุกยาก ยายทองก็จะใส่ตัวนี้ไปก่อนเนี่ย ใส่นี่ ผักกาด ดอก กะหล่ำปีดอกเดี๋ยวพี่น้องไม่เป็นผักกาดดอก เอิ่นพิษเอิ่นถึก แกงแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง แกงแบบบ้านๆ สดหอนๆพี่น้อง แซ่บๆ จากนั้นเราก็ใส่นี่ สุกแล้ว มันก็สุกแล้วจ้ะพี่น้องสุกแล้ว <coughs> ไข่ ทอดไข่ แกง ต้มจืด ผักกาดใส่ไข่ แล้วก็ชิม อืม แซ่บ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วต้มจืด ใส่พริกไทยด้วยนี่พี่น้อง ใส่พริกไทย มีเมนูนี้ วันนี้เสร็จแล้วนี่คือกับข้าว กับข้าวเวลาหนึ่ง แล้วก็มี น้ำพริก มีมะเขือ มีถั่ว มี บวบมี มะเขือแล้วก็มี ดอกหอม ดอกหอมนี่ป่นปลา ป่นป่นปลาใส่ ป่นปลาคอใส่ พี่น้องพริกเยอะๆ แล้วก็มีต้มจืดสดร้อนๆล่องคอ เนี่ย เมนู แต่แซ่บบ่เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อบักเขือใหญ่ นึ่ง เอาไปนึ่งบักบวบก็เอาไปนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ก็กินสดสดแล้วก็มีมะเขือ มะเขือคืนพี่น้อง มะเขือคืน มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า